สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องน้องคำน้ำโซกเด้อพี่น้องเด้อกำลังสิว่าแม่น้องแก้มบุ๋ม ซ่องน้องคำเด้อพี่น้องเด้อ
อูชอบ
กำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย แม่น้องอเนยจ้างคนเกี่ยวข้าวก็เลยเฮาสิเฮ็ดกินให้เพิ่น เพิ่นซื้อปลามาจากโลเฮ้ย
เจ็ดมันวะ
ปลาเจ็ดโลพี่น้องเอ้ยซอยกันเนาะ
อืม
คนละไม้ละมือเฮาก็ได้ ให้ติดเตาอีกบ่เตาหนึ่ง ติดถ่านบ่เตาหนึ่ง
ที่บอกให้
มาบ่บ่มาแล้วจังเฮ็ดก็ได้มาแล้วจัง โจมเตาอันคีบเตาตัวนั้นมาใส่เนาะเฮ้ย กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยซอยกัน สาวผู้ไทยเอ้ย
โดยสบายดี
สาวผู้ไทยพี่น้องเอ้ยเป็นคนเฮ็ด
สบายดีพี่น้องเด้อจ้ะ
มื้อนี้นะ
สีมือชาวผู้ไทย
มานำกันพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
<laughs> บ่แม่นสีมือแหละ
ซอยกันพี่น้องเอ้ยคนงานก็บ่หลายดอกประมาณสิบคนเนาะเฮ้ย
สิบคน
สิบคนนะเกี่ยวกะว่าสิแล้วอยู่มื้อนี้
ใหญ่บ่
สิแล้วอยู่
สิแล้วอยู่บ่เฮ้ย
เขาก็จะว่าเคี้ยวง่ายอยู่
เขาคือเขาลายเนาะ
เออ
เคี้ยวง่ายอยู่
ก็บ่แล้วก็ยังน้อยเห็นเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ซอยกันพี่น้องเอ้ย
ชาวผู้ไทยก็เฮ็ดกินบ่ค่อยเก่งเด้อ
ก็ละไม้ละมือคั่วปลาพี่น้อง คั่วปลากัดซังพี่น้องเอ้ย แม่พอน้องอเนยซื้อมาหม้องใดนี่ เพิ่นไปซื้อปลาเฮ้อ อย่ามาได้ลูก กำลังคั่วปูคั่วปลาได้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวผู้ไทยผู้บ่าวผู้ไทยก็ลอย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ซอยกันพี่น้องเอ้ยคนละไม้ละมือเห็นได้เลย
ที่เพิ่งทราบผู้ไทยเห็ด
อ่าเพิ่นชอบเก็บ
แล้วจังซอยเฮ้ย คือบ่ายบ่าวผู้ไทยเฮ็ดโตนะเฮ้ย
บ่ผู้ไทยเฮ็ดอันเอาชั้นบ่ไป
บ่เราซันออกบ่ได้
เอาบ่ได้
อืม
บ่ผู้ไทยเอาชั้นปาก
ซอยกันพี่น้องเอ้ย
คาโลอาปลาแล้วได้บ้างผู้ไทยนะ
บักนาวเขาซื้อมาอยู่บ่เบิ่งดูบักนาวมีบ่เฮ้ย
เพิ่นคือในท้อง
สนี่บักนาวมีบ่
ท้องพักคือว่าเห็น
เสือเลยนะ
ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดแหละ ตอนนี้ก็ยังอยู่ มือกล้องเพิ่นก็ยากพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาลูกเพิ่นมีแต่ให้
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
ต้องไอคิวเที่ยวแต่ให้เนาะ โคตรเลยเด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อยก็อยากก็หายแหละพี่น้องเอ้ยอยากกินนมกินหยังก็
นี่บางหนาวบางลายเอาซื้อ
เออ โอเคสัน เออแม่น้องแกบุ้มสิตัวยขาวกับพี่น้องเอ้ย
เราถ่ายจับกล้อง
แต่หาวกับหาวบัดนี้ จักหน่อยก็ได้ เฮ้ยต้องเอาแต่ขี้ล้างมันก่อนเออ มีดเอาดีๆนะเข่าแท้ๆเด้อเธอ
เอาจวดแล้วนะ
ฮะ
จวดแล้ว
จวดเลย
อืม
ถึงมือเลย
ถูกแล้ว
บอกทีนึง
อ๋อ
ชิวชิว
เงียงบ่เห็น
บ่ยังบ่สุดบ่ว่าตี
หืม
ถึงมือเลย
ถือบอลนั่น
ตอน
พี่น้องกำลังคั่วปลาเออกระถึกอยู่พี่น้องเลย
ถ่ายกับเห็ดบ่อยาก
เบิ้งเบิ้งแม่น้องแก้มบุ๋มสิเป้าอัน ขากล้องก่อนพี่น้องเอ้ยได้เห็ดนำกัน
ไป อีแม่
พี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มก็จะไปสวยค่ะก่อนพี่น้องบัดนี้ เฮาบ่ได้มาเฮือนแม่ใหญ่จืดลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยมาซะ
ตาเบิ่งดอก
เลยมาซะพี่น้องเอ้ยค่ะเบิ่งยายดูแลยาย กราบสบายดีพี่น้อง ช่วยค่ะไปพี่น้อง
เจ้าผู้บอกหาเคียง เสียงก็จะมีตัว
เสียงนะ แม่น
อย่างเดียวเลยนะว่า
ช่วยข่าวก่อนพี่น้อง ต่อยกันกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเรื่อง
มาสิเป็นอันอื่นเฮาก็บ่ได้มาประมาณสองทิศไปจากคือทิศปลายบ่เอ้ย ประมาณทิศปลายเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋ม นี่คือซ่องน้องคำนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องให้
ข้าวไหม้เป็นหอมทวนทวนออกมาข้างนอก
อืม อ้าติดขนาดเลยมันหลาย ช่วยข้าวย่ำเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยเห็ดกินเที่ยงให้เขาเจ้านำ แม่น้องมันกินยาก พากันสวยกันไป ยกมาลง จักเสียงยังเสียงหยาบทางตลาด หนึ่งเข่าอีกแล้วพี่น้องห้างมาเข่าต่ออีกแล้ว พี่น้องเลย สลับอ้นแล้วพี่น้อง เอากับชิชอบค่ะ แม่น้องแกมบมเที่ยวออกเที่ยวเข่ากับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ กายบ่กายหนากายตา ก็สิมาเห็ดปลาซอยกันบ้าน ซอยปลาพี่น้องเอ้ย ล้างแล้วเอาออกใส่ใส่ล้าง จากเสียงยังเสียงหยาพี่น้องเอ้ยต้องเลือกพัก
เอาที่ซ้อมไว้อันใส่ละ
ทางด้านกับครัวปลาพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้ละมือแหละพี่น้องเห็นอะไรแหละ
นี่บ่ตายเพิ่นบ่ได้มานะบ่ตายเพิ่นเกี่ยวข้าวบ่ได้
บ่ซอยกันก็บ่ทันกินได้ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่
เบิ่งเบิ่งเต็งก็สิไปซอยทางนี้ก็บ่ เอามาปลาตัวแหล่เลยมาพี่ละ มาพากันมีบุญเขา สิรบกวนสาวผู้ไทยปลดหมอ บ่ได้นั่งนะเว้ย
ตัวใหญ่บอก
เออหน่วยน้อยก็ได้มา สิละ มันเป็นผ่านสิข้างหมอต้มเนาะ ต้มหัวมันนำ ต้มหัวปลานำสิเฮ็ดลาบสดนะพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มว่ะ มันหลายคนนะเฮ้ยคนสิบคนพู้นเนาะ คันเฮาบ่เฮ็ดนั่นนี่ก็ คันปิ้งก็จักสิแนวใดเนาะเฮ้ยมันย้านมันบ่แซ่บเนาะ
พอกัน
แม่นย้านบ่พอกันกินกับอันนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้อง คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มเมตตากล้องให้น้องคำนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มมาบ้านพ่อใหญ่จอยอีกแล้วพี่น้อง เฮาบ่ได้มาเป็นทิศสองทิศก็คือว่าหึงเลยเนาะ สิล้างปลาค่ะพี่น้อง เลยแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ซอยพี่น้อง เฮ็ดลาบสด เอาน้ำม่วงลงมันจะบ่คาว โอ้ยมันล่มนะเฮ้ย ผักโม่ก็น่ะสดเลยนั่นแหละ
ว่าอยู่ไหนเนี่ย
เข้าไหน
แล้วเรากัน
ไปอ่ะ
นี่ ตุ่มปลาพี่น้อง
ใส่กระซ้ำ ใส่อะไรใส่เลย
ว่าโดดซ้ำที่หนูนะ
จังนั้นสิข้างหมอต้มหัวมันมัน
ต้มกระดูกได้ติ๊กที่พอดีแล้วนะ
ค่ะ แม่
อันใช้กระดูกอ่อนแล้วมันแสบนะ
พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำนำโชคเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายดี ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ